เอาละค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cheesecake sunny นะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Fat Killer แล้วไม่รู้ออกเสียงถูกไหม แต่มันแปลว่า นักฆ่าตด ก็คือเป็นนักฆ่าที่มีตูด อยู่บนหัว ก็คือน่าจะเป็นฆาตกรหัวตูดอะไรอย่างนี้ คือเราไปเจอใน App Store แล้วมันน่าสนใจมากเลย คือแบบชื่อมันปั่นนะ เราก็เลยอยากรู้ว่าเป็นยังไง เราก็เลยโหลดมาเล่นเลย เอ้า ไม่ต้องพูดว่าละ เราลองเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า New Game เปิดมาก็เป็นพี่แว่นกำลัง นั่งน่าจะนั่งดูโทรทัศน์นะ แสงวูบวูบวับ เป็นในเป็นคืนที่ฝนตก โปรยปลาย ฟ้าครึ้ม ฟ้าร้อง มันตอนกลางคืนมันก็ต้องครึ้มดิ หนังเรื่องอะไรมีหมาพันธุ์ชิสุในทีวีนะ อืม ประตูก็แง้มไว้ด้วย ข้างนอกนี่ฝนตกปอแปะปอแปะใหญ่เลย แล้วพี่คนนี้ก็ โอ้โห พี่ขนาดนี้พี่ไปขี้เถอะค่ะ แล้วจากนั้นก็อะไรล่ะ ทำไมต้องไปที่ประตู สวัสดีมีใครอยู่ตรงนั้นไหม อืม มีเสียงกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กนะ นั่นอะไรอ่ะ ฉันเห็นแกนะเว้ย เฮ้ย ใครนั่น ฉันเห็นแกนะเว้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมัน นั่นมัน ตูดนี่หว่า ตูด ตูด โอ้โห เสียง โอ้โห โอ้โห มันมาแล้ว มันมาแล้ว ตดกำลังเคลื่อนที่ไปแบบ slow motion แล้วก็มีแมลงบินอยู่รอบๆตดนะ ตดมันได้ลอยไปหาพี่แว่นแล้ว แล้วก็ แล้วก็ อือหือ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า โอ้โห รู้สึกว่ากลิ่นนี้แบบออกมาจากหน้าจอเลยนะ เออ พี่แว่นหัวระเบิดเลย ตดของฆาตกรตนนี้มันช่างรุนแรงซะเหลือเกิน เออ โอเคนะ เมื่อกี้เป็นร้านเจฟเบอร์เกอร์ น่าจะเป็นร้านเบอร์เกอร์ ของใครสักคน อ้าว มาสักไกลเลย ก็นึกว่าเราจะได้เล่นเป็นเจฟนะ ไอ้นั่นน่าจะชื่อเจฟมันแหละ ไม่รู้ละ เจฟเบอร์เกอร์ มันก็ต้องเป็นชื่อของเจ้าของร้านไหม ตรงนี้มีอะไรให้เราไปไหม ไม่มี มีแต่กำแพง กำแพงล่องหนบังไม่ให้เราไป อ่ะ เราก็เดินตามเกม ไปจ้าเกมฆาตกรโตด เราก็ต้องไปที่ร้านเบอร์เกอร์ใช่ไหม ไปสั่งเบอร์เกอร์หรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ย ค่อนข้างหันยากนะเนี่ย ไปคุยตรงนี้เลยได้ไหม เข้าร้านไปคุยเลยได้ไหม ไม่ได้ ต้องคุยหน้าร้านเท่านั้น ดูสิ มันบอกว่าห้ามตด เอาคุย อ่าเราพี่ชายใช่ไหม ขอโทษที่มาช้า เอาอ๋อ อันนี้เจฟ ขอบคุณที่ช่วยนะฉันสัญญาอะไรยังไม่ได้ได้อ่านเลย เดี๋ยวเราจะสรุปทีหลังนะ โอ้โห ทำไม่แบบแค่ทอดไข่ตัวเรายังทำไม่ได้เลย แต่พี่เจฟก็บอกผ่อนคลายนะมันไม่มีอะไรขนาดนั้นหรอก ก็บอกวิธีเราไป นี่ไงใช่ไหมบอกวิธี เอานี่ ก็แค่ทำตามสเต็ปประมาณนั้น เอาเนื้อ เอา เอาเนื้อจากตู้เย็นมา แล้วก็อะไรสักมาทอดมาให้อย่าให้มันไหม้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไปได้แล้ว โอเค อันนี้ก็ see you later น่าจะจ่ายค่าจ้างเราวันพรุ่งนี้นะ เพราะว่าน่าจะรีบจริงๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เจี๊ยบแกเรียก เอ้ย แกรีบอะไร อ๋อ นี่ไง Simple Burger Miss Burger Big Burger อุ้ย ทำไมหน้าพี่เป็นอย่างนั้นน่ะ เพิ่งต่อยเหรอ Simple Burger Burger ธรรมดา เอาเนื้อก่อน เขาบอกว่าเนื้ออยู่ในตู้เย็น เอา เนื้อ ติดประตูตู้เย็นเหรอ ไม่ได้ เราปิดก่อน แล้วก็เออ เปิดใหม่ นี่ไง หยิบเนื้อมา วางเนื้อลงไปในเตา ห้ามไหม้นะ เราต้องดู ใส่เนื้อ ชีส เกลือ พริกไทย แล้วก็เคส เคสอะไรอะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็บอกเอง เราไม่รู้ว่าไอ้คิดคิดอะไรนั้นมันคืออะไรนะ ใส่อะไรบ้างนะ ชีส เกลือ ชีส ชีส มันค่อนข้างกดยากนะ อ่ะ ชีส แล้วก็เกลือ พริกไทย เกลือ เกลือ โอ้ย ใส่แล้วใช่ไหม อ่ะ แล้วก็พริกไทย พริกไทย อ่ะ นี่ไง อ๋อ นี่ไง ใส่ อ๋อ เสร็จแล้ว อ่ะ เอาไป อุ้ย โอ้ เอาไปซะแล้ว ทำไมพี่กินเสียงอย่างนั้นนะ What อะไรกันเนี่ย ยำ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 ฮีดูซิว่าจะมีลูกค้ามาอีกไหม อืม ฆาตกรจะมาหรือเปล่า อุ้ย โอ้โห ยื่นมือให้อ๋อ นี่คือเราใช่ไหม ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องไปจับ ไม่ต้องไปจับ โอ้ย มันสกปรกนะ อย่าไปจับ เอา เอา จับซะแล้ว เฮ้ย คนจรจัด เฮ้ย ทำอะไรนะ งัด งัดข้อเหรอ เอา เอา เฮ้ย มันตีลังกา เอา เดี๋ยว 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 มันไม่ได้ใส่กางเกงนะนั่น โอ้โห เรียบร้อย โอ้ย อย่างฮา อะไรวะเนี่ย จบแค่นี้เนี่ยนะ ก็คือไม่ได้เจอฆาตกร ไม่ได้เจอฆาตกรหน้าตูดที่เอาที่แบบไม่ได้ใส่กางเกง ก็สรุปว่าตัวเอกของเราเนี่ย โดนคนไร้บ้านตีลังกา ไม่เหยียบบนเคาน์เตอร์หันตูดใส่แล้วก็มีเสียงปืนแบบเสียงเขาเรียกว่าเสียงจากปืนน่ะ ก็แสดงว่าเราไอ้ไอ้นั่นน่ะ น่าจะโดนคนไร้บ้านตดอัดหน้าแล้วก็อาจจะตายคานั้นก็ได้นะเราคิดงั้น